ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชวนสนทนานะครับ ในวันนี้เนี่ยกองบรรณาธิการของเราเนี่ยได้หาข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลย ความจริงเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นไปสักเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วนะฮะก็มีรายงานออกมาเกี่ยวกับเมืองที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับนักเดินทางหญิง ความจริงนักเดินทางหญิงใช้คำนี้ก็ไม่ถูกนะเพราะมันเป็นเรื่องของ digital nomad นะฮะก็คือในสมัยนี้เนี่ยมีคนที่เขาทำงานเนาะโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่ออฟฟิศหรืออยู่ที่บ้านอย่างเดียว เป็นการทำงานที่คุณสามารถเดินทางไปทั่วโลกได้เลยนะครับ แล้วก็ทำงานจากระยะไกลนะครับ ซึ่งเชียงรายของเราเนี่ยติดอยู่ในอันดับที่สองด้วยกัน เดี๋ยวนี้จะมาค่อยๆไล่เรียงกันสักห้าหัวข้อ สี่ สาม ห้าหัวข้อใหญ่ ว่าดูกันครับว่า เอ๊ะ ทำไมเชียงรายของเราเนี่ยกลายเป็นจุดหมายของ digital nomad ที่ว่านี่ เราไปดูกันก่อนครับว่าตอนที่เขาศึกษาเรื่องนี้มันมีประเด็นอะไรยังไงที่เขาถึงเลือกขึ้นมาที่จะศึกษานะครับ เขาบอกว่าการทำงานระยะไกลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่อีกต่อไปนะครับ แล้วมันจะกำลังจะกลายเป็นเทรนด์นะครับไอ้เจ้า digital nomad เนี่ยหรือการออกเดินทางไปทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตในต่างแดนเป็นระยะเวลานานครับ ทิศทางหรือกราฟตอนนี้กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเดินทางทั่วโลกเนี่ยได้สังเกตเห็นแล้วว่าข้อมูลของ Digital Nomad Visa เนี่ยหรือวีซ่าสำหรับ Digital Nomad เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นอย่างเป็นประวัติการในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ สะท้อนให้เห็นว่ามีผู้คนที่ไม่ได้มองหาแค่การทำงานในระยะสั้นๆในต่างแดนอีกต่อไปครับ แต่ต้องการย้ายไปใช้ชีวิตในที่ใหม่ๆอย่างจริงจัง แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ แต่สำหรับนักเดินทางหญิงการเลือกสถานที่เนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ความสวยงามของเมืองหรือวัฒนธรรมที่น่าสนใจเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ แต่ยังมีเรื่องของความปลอดภัยส่วนบุคคลเป็นปัจจัยที่สำคัญในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทัศนคติของคนในท้องถิ่นต่อผู้หญิง หรือความปลอดภัยในการเดินทางกลับบ้านคนเดียวในยามค่ำคืน ด้วยเหตุนี้ฮะจึงมีการจัดทำดัชนีพิเศษขึ้นมาครับ เพื่อจัดอันดับเมืองที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับนักเดินทางหญิงโดยรวบรวมข้อมูลจากประสบการณ์ของผู้เดินทางทั่วโลก ผลการศึกษาเนี่ยชี้ให้เห็นว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีสัดส่วนนักเดินทาง digital nomad เพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเมืองส่วนใหญ่ที่ถูกสำรวจนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงความไม่สมบุ-ไม่สมดุลทางเพศอย่างชัดเจนในแวดวงนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะ ผลการจัดอันดับเนี่ยได้เผยเห็นว่าเมืองที่ได้รับการยอมรับว่าปลอดภัยที่สุดในโลก สาม อันดับแรกเนี่ยได้แก่ไทเปนะครับ ซึ่งมาเป็นอันดับที่หนึ่งอย่างขาดลอยนะฮะ ตามมาด้วยเชียงรายประเทศไทย แล้วก็มอนเตวิเดโอที่อุรุกวัย นอกจากนี้ข้อมูลยังชี้เห็นว่าความปลอดภัยไม่ใช่ปัจจัยเดียวในการตัดสินใจแต่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เมืองเหล่านี้ครับกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เราไปดู ผลลัพธ์นะที่เชียงรายออกมาเนี่ยเขาก็มีตารางออกมานะครับทำให้เห็นว่าเฮ้ยเมืองแต่ละเมืองเนี่ยมันมีทิศทางยังไงและมันปลอดภัยยังไงจากงานวิจัยเนี่ยเชียงรายเป็นเมืองที่โอบล้อมด้วยขุนเขาทางภาคเหนือของประเทศไทยได้รับการยกย่องในระดับสากลว่าเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่น่าทึ่งที่สุดสำหรับนักเดินทางหญิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ทำงานแบบดิจิทัลโนแมดด้วยนะครับ อันดับสองของโลกที่เชียงรายได้รับการจัดอันดับเนี่ยให้เป็นเมืองปลอดภัยที่สุด เนี่ยสำหรับนักเดินทางที่เป็น digital nomad เนี่ยซึ่งเป็นรองเพียงแค่กรุงไทเปอย่างที่บอกไปที่ไต้หวันเท่านั้น อันดับสามของโลกด้านความปลอดรู้สึกปลอดภัยระบุว่าเป็นเมืองเชียงรายเนี่ยเป็นเมืองที่ ทำให้ผู้เดินทางเนี่ยรู้สึกปลอดภัยมากอยู่ในอันดับสามนะครับ แล้วก็ในด้านความรู้สึกปลอดภัยของที่ผู้หญิงเนี่ยจะต้องเดินทางคนเดียวเราก็ติดอยู่ในอันดับสามเหมือนกันทำให้ผู้หญิงเนี่ยที่เดินทางมาคนเดียวเขารู้สึกสบายใจแล้วก็มั่นใจในความปลอดภัยของในพื้นที่เรา สัดส่วนของนักเดินทางหญิงที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยเชียงรายมีสัดส่วนนักเดินทางหญิง digital nomad เนี่ยสูงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันซึ่งทั่วโลกเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับและยังเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดในบรรดาเมืองของประเทศไทยที่ได้รับการสำรวจอีกด้วย ความปลอดภัยในเวลากลางคืนล่ะเป็นยังไงผลการศึกษาเนี่ยชี้ชัดว่าเชียงรายของเรานั้นรวมไปถึงกรุงเทพด้วยนะฮะ มีคะแนนสูงกว่าเมืองท่องเที่ยวในภาคใต้มากในเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางคนเดียวยามค่ำคืนซึ่งเป็นข้อมูลที่ยืนยันจุดแข็งของเชียงรายได้เป็นอย่างดีนะครับ จากที่ผมเล่าเรื่องผลการศึกษาไปเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่คนเชียงรายเนี่ยน่าจะทำให้เราได้เห็นถึงจุดแข็งของจังหวัดเราอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็ รู้สึกว่ามันน่าจะมีหลายๆประเด็นที่เราควรรักษาแล้วก็ส่งเสริมไปพร้อมๆกัน สิ่งที่ควรรักษาและส่งเสริมเนี่ยเราลองยกประเด็นเช่นเราต้องรักษามาตรฐานความปลอดภัยครับความปลอดภัยส่วนบุคคลคือจุดแข็งและก็เป็นสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของจังหวัดเชียงรายครับรัฐและชุมชนเนี่ยควรจะต้องทำงานร่วมกันนะครับเพื่อรักษามาตรฐานด้านความปลอดภัยนี้ให้อยู่ในระดับสูงต่อไปนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและก็นักเดินทางจากทั่วโลกด้วย ต้องมีการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีกับนักท่องเที่ยวครับอัตราส่วน นักเดินทางหญิงที่สูงเป็นเครื่องยืนยันว่าเชียงรายเป็นเมืองที่ให้รัฐได้ที่ให้การตอบรับอย่างอบอุ่นนะครับควรมีการส่งเสริมวิถีชีวิตดั้งเดิมแล้วก็วัฒนธรรมล้านนาที่งดงามซึ่งมันเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับให้เข้ามาสัมผัส ต้องมีการส่งเสริมท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วก็เชิงนิเวศด้วยนะครับ เชียงรายเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามที่สวยงามภูเขาที่อุดมสมบูรณ์ ยังมีชุมชนพี่น้องชาติพันธุ์ที่หลากหลาย ยังมีการส่งเสริมท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน แล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมเนี่ยจะช่วยรักษาคุณค่าเหล่านี้ไว้ นี่คือสิ่งที่ลองหยิบมานะฮะว่าเราจะจะต้องรักษาแล้วก็ดูแลอะไรบ้าง และสิ่งที่เราควรพัฒนาเราควรพัฒนาอะไรบ้าง ผมลองยกมานะว่าเออสิ่งที่เราควรพัฒนาจากสิ่งที่เรามองจากงานวิจัยชิ้นนี้ก็คือ เราควรยกระดับโครงสร้างพื้นฐานครับ การเติบโตด้านการท่องเที่ยวแล้วก็จำนวนนักเดินทางที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องได้รับการสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานที่เพียงพอ เช่น การขยายท่าอากาศยาน ซึ่งตอนนี้เชียงรายก็เริ่มขยายอยู่นะฮะแล้วการพัฒนาเครือข่ายถนนเพื่อรองรับการเดินทางและการขนส่งที่คล่องตัวขึ้น เราไปดูครับ เราต้องประชาสัมพันธ์จุดแข็งด้านความปลอดภัยครับ แม้จะมีคะแนนความปลอดภัยสูงเนี่ย แต่หลายคนยังไม่ทราบข้อมูลนี้อย่างแพร่หลายนะครับ การประชาสัมพันธ์เชียงรายในฐานะเมืองที่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่องเนี่ย ผมก็คิดว่ามันจะช่วยดึงดูดกลุ่มนักเดินทางคุณภาพให้เข้ามาสัมผัสประสบการณ์ที่น่าประทับใจได้ต้องมีการสนับสนุนการทำงานทางไกลครับ เพื่อต่อยอดจุดแข็งของเมืองนะครับ เชียงรายอาจพิจารณาพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับกลุ่ม digital nomad โดยเฉพาะก็ได้นะ เช่นเรามี co-working space หรือที่พักอาศัยที่ตอบโจทย์การทำงาน เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นศูนย์กลางสำหรับนักทำงานทางไกลอย่างแท้จริงนะครับ ผมว่าเนี่ยจังหวัดของเราเนี่ยได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเออเราเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่เมืองท่องเที่ยวที่สวยงามเท่านั้น แต่เป็นเมืองที่มีความพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง และมีศักยภาพสูงที่จะเป็นศูนย์กลางในการทำงานระยะไกลนะครับในระดับโลก ซึ่งอย่างอย่างที่บอกไปครับ นี่คือเทรนด์ใหม่ของโลกใบนี้ที่ผมคิดว่าเชียงรายน่าจะเป็นตัวผู้เล่นสำคัญ ไม่ใช่แค่ระดับภาค ไม่ใช่แค่ระดับประเทศนะครับแต่เป็นตัวผู้เล่นสำคัญในระดับโลก นี่คือทั้งหมดของชวนสนทนาวันนี้ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ